อ้าว บ่มีหยังก็แล้วล่ะล่ะ พระครูศีลห้า บ่มีหยังพิธีรีตองอิหยังหลายดอก ตั้งใจรับ อยู่ในศีลห้า แล้วก็ขอขมาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ก็แล้วเท่านั้น มื้อนี้วันที่เท่าใดวันที่ยี่สิบเอ็ดบ่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง มื้ออื่นนี่ผู้ใดสิไปนำก็เตรียมตัวเด้อ บ่ายสองเด้อ บ่ายสอง บ่ายสอง รถออกเดินทาง
อันพ่อเมื่ออีฉันว่าสิบ่ไป จะไปจังได๋
อันเขามาเฮ็ดงาน
อืม
ให้เขามาเฮ็ด
ก็บ่เป็นหยังก็แล้วแต่อาจารย์แจ้งอะนะ คือผู้ใดสิไปก็บ่ายสอง เดินทาง แล้วก็ยามมื้อเช้า ฉันข้าวแล้ว รับประทานอาหารแล้วก็พากันกลับ ไปนอนคืนหนึ่งเตรียมเต็นท์นำก็ได้ เตรียมของใช้ส่วนตัวเจ้าของ มื้ออื่น มื้ออื่น บ่ายสอง ไป คันอยากไปรถเขาสิมารับ ค่ารถผู้ละสองร้อย ออกช่วยกันผู้ใดสิไป เสียค่ารถเติมน้ำมันช่วยเจ้าของรถเขา คนละสองร้อยบาท รถตู้พ่อใหญ่อันนั้นเลาพาไป ไปเอาบุญ ก็สิว่าบุญร่วมญาติเพิ่นก็ได้บุญปฏิบัติธรรม บุญทำบุญปีใหม่ บุญหลายอย่าง อยู่วัดป่าภูกระท้อ บ้านแก่งสีโคตร อยู่อำเภอสิรินธร หรืออำเภอบุญทลิกล่ะ เขต หรืออำเภอ อยู่แถวแถวไอ้พระลานไชย โอ้น เขตทั้ง ทั้งพู้น ขึ้นทั้งภู บ้านแก่งสีโคตร บ่ายสอง เตรียม เตรียมตัวเตรียมหยังก็ไปตาม
ว่าสิบ่ได้ไป
ผู้ใดสิอยู่ก็ ผู้ใดสิอยู่ก็อยู่นะ อยู่ก็อยู่
ผูกแขนหลานชาย
เออ แบบมีธุระก็บ่เป็นหยัง มีธุระก็บ่เป็นหยัง ผู้เพิ่นสิไปก็มีอยู่ ให้ผู้เพิ่นไป ผู้เพิ่นบ่ ผู้บ่ได้ไปมีภาระก็ ก็บ่เป็นหยัง โอกาสหน้าอยู่ดีมีแรง มีโอกาสก็จั่งไป คือที่แรกอาจารย์ก็ว่าสิไปผู้เดียวนั่นแหล้ว โยมก็ว่าอยากไปนำ จั่งซั้นจั่งซี้ก็เลยบอกรถเขา ก็ได้บอกเขาแล้วก็สิกลับคำก็บ่ ก็บ่คือ ก็ไปตามไผไปได้ แต่ว่าเสียค่าน้ำมันช่วยเพิ่นก็ส่ำเก่าหั้นล่ะ ส่ำเก่าหั้นล่ะ เพราะว่ามันได้แจ้งรถเขาล่ะ สิโทรไปบอกบ่ได้ไปเด้อ มันก็บ่คือนะ <laughs> ก็จำเป็นต้องกลับไป เฮามาปฏิบัติธรรมกันก็ตั้งวันที่สิบหก มื้อนี้ก็ยี่สิบเอ็ด สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ก็ห้าคืน หกคืน ผู้ห้าคืนก็มี ผู้หกคืนก็มี ก็เฮ็ดได้ เอ่อ ก็เฮ็ด ก็มีศรัทธา พากันอยู่เฮ็ด ก็ธรรมดาเด้อยู่ปฏิบัติธรรมนี่ยากแหน่จักหน่อยอยู่ เพราะว่า อ่า ความคิดนึกปรุงแต่งเฮามันยังหลายอยู่ และภาระความคิดนึกปรุงแต่งก็ด้วยภาระนั่นล่ะ บ่แม่นด้วยอันใดดอก ด้วยกิจ ด้วยภาระ ด้วยสิ่งที่เฮารับผิดชอบ นำครอบนำครัวนำสังคม เฮาคิดนำตรงนั้นล่ะ แล้วก็มี บ่แม่นคิดซื่อๆ แล้วก็เป็นเรื่องจริงนำ แต่ว่าการมาหยุดอยู่นี่ มาหยุดเบิ่งจิตเบิ่งใจ มาเฮ็ดจั่งซี้นี่ มันเป็นเรื่องที่ต้องฝืนความรู้สึกแหน่จักหน่อย อ่า ฝืนความรู้สึก ถ้าบ่มีศรัทธา เฮ็ดไปแล้วมันก็บ่เกิดผล เกิดอานิสงส์อิหยังหลาย ลางเทื่อมันก็เฮ็ดให้เฮากำลังอ่อนไปนำ แต่ว่าผู้ใดตั้งใจนี่ม่วนเด้ ม่วน ซึ่งสภาพอากาศร้อนร้อนจั่งซี้แฮ่ง โอ้ บ่ธรรมดาปานใด เอ่อ นั่งก็คือจั่งบ่สงบ มีตั้งแต่ความทุกข์ ลางเทื่อก็อดทน มันได้อย่างหนึ่งคือขันติบารมี บ่ได้หยัง จั่งนั่งสมาธินี่ลางเทื่อบ่เกิดความสงบ บ่เกิดอิหยัง แต่ว่าหั้นมีตั้งแต่ความอดทน พุทธเจ้าเพิ่นยังตรัสอยู่ ขันตีตโปตีติขา ความอดทนเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง ตัวนั้นล่ะ มันก็สิเป็นไปสร้างสติ ไปสร้างกำลังสติ ไปสร้างกำลังจิตกำลังใจให้มันตั้งมั่นกว่าเก่า คือความอดทนนั่นล่ะ บาดนี้สร้างความอดทนเพื่อหยัง เพื่อเฮาสิไปสู้ในอนาคตข้างหน้า เพราะว่าชีวิตของเฮามันก็เดินทางไปสู่แห่งความเจ็บ ความแก่ ความตาย ถ้าเฮาบ่สร้างกำลังจิตกำลังใจความอดทนทั้งบุญขึ้นนี่ เฮาสิไปสู้กับความแก่ ความเจ็บ ความตาย มันก็ยาก บางคนเห็นบ่เฒ่ามาก็คิดน้อยอกน้อยใจ เอาใจไปฝากไว้กับสิ่งนั้นบ้าง สิ่งนี้บ้าง เอาจิตเอาใจไปฝากไว้กับเรื่องอื่นที่มันเอาไปเป็นสาระแก่นสาร หรือว่าเอาไปเกาะบ่ได้ ขาดกำลังความอดทนก็ฟุ้งซ่านเด้บัดนี้ ฟุ้งซ่านกระวนกระวาย คนนั้นก็บ่ดูแล คนนี้ก็บ่เอาใจใส่ พอเจ็บพอป่วยจั่งซั้นจั่งซี้ มันคิดฟุ้งซ่านเด้ นั่นคือขาดกำลังแห่งความอดทน ขาดกำลังแห่งธรรมะ ขาดกำลังแห่งความจริงที่มันกำลังสิ จั่งว่ามีคำมะคำหนึ่งอาจารย์ฟังครูบาอาจารย์ แล้วก็น้อมใส่ใจเจ้าของอยู่เรื่อยว่า ในที่สุดแล้วเฮาสิพึ่งผู้ใดบ่ได้เลย นอกจากตัวเจ้าของ นอกจากคุณธรรมที่เจ้าของได้สร้างขึ้น ที่เจ้าของได้บำเพ็ญไว้ การใดการหนึ่งเฮาได้ไปเจ็บไข้ หรือว่าเฮาเป็นนั่นเป็นนี่ เกิด อ่า ความบ่เที่ยงของร่างกายสังขาร เฮาสิไปอ้อนวอน หรือว่าเฮาสิไปขอ หรือว่าเฮาสิไปให้คนนั้นซอย ให้พ่อให้แม่ ให้พี่ให้น้องซอย เป็นไปบ่ได้ ซอยเขาก็ซอยแค่เบิ่ง ซอยเขาก็ซอยแค่ให้กำลังใจ เป็นจั่งใด เซาเจ็บเซาปวดแล้วบ่ อดเอาเด้อ เขาก็ให้ส่ำนั้นนะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือกำลังใจของเรา เฮาสิซอยเจ้าของ ซอยเจ้าของในการควบคุมมีสติบ่ให้เวทนาเข้า อ่า เข้ามาเหนือจิตเหนือใจของเฮา การสิ การสิไปเฮาก็ต้องซอยเจ้าของ ซอยเจ้าของ เพิ่งเจ้าของผู้เดียว คนอื่นเขาก็ได้แค่ถาม คนอื่นเขาได้แค่มาเบิ่ง คนอื่นเขาก็พูดให้แค่กำลังใจ แต่ว่ากำลังที่เฮาสิ อ่า เพิ่งอีหลีคือความอดทนธรรม ขัน ขันติธรรม เอ่อ คือความ คือคุณธรรมที่เฮาสร้างขึ้นตอนที่เฮายังมีแรง คุณธรรมที่เฮามี ที่เฮาเฮ็ดขึ้นตอนที่เฮายังมีลมหายใจ ตัวนั้นมันสิเป็น ที่เพิ่งของเฮาได้ดีที่สุด คืออัตตหิอัตตโนนาโถ คือตนนี่เป็นที่เพิ่งของตนได้ดีที่สุด ในยามเจ็บยามป่วย แม้กระทั่งยามแก่ยามสิตาย สิพบสิจาก สิพลัดพรากจากโลกนี้ไป เฮาเป็นตัวเพิ่งของเฮาเป็นหม่องสุดท้ายอีหลี ผู้อื่นเขาก็แค่มาให้กำลังใจคืออาจารย์ว่าเขาก็แค่มาถาม เศร้าเจ็บเศร้าปวดละบ่ อดเอาเด้อ จั่งซั้นแต่เขาก็ให้กำลังใจ ลางเทื่อเฮาก็บ่ได้ยินซ้ำ หรือว่าได้ยินเฮาก็ใจเฮามันก็คามัวตั้งแต่ทุกข์ทรมาน แต่ว่าเฮาก็สิเห็นหลายท่านหลายคนที่ เฮาเคยเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้อง เป็นคนที่เฮารู้จักก็ดี ที่เขาขาดคุณธรรม ที่เขาขาดการฝึกการหัด ที่เขาขาดการ อ่า เพียรภาวนา หรือว่าพินิจพิจารณาเรื่องของมวลนี่ไว้ก่อน เขาสิทุรนทุรายดิ้น อ่า อยากหนีบ่อยากตายบ่อยากเกิดนั่นเกิดนี่ เขาสิเกิดความทุกข์ทรมานมากจนเกินไป พุทธเจ้าเพิ่นตรัสเลยว่าถ้าจิตเศร้าหมอง จิตใจ อ่า ดวงสุดท้ายที่สิเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิ ถ้าจิตเศร้าหมองนี่คือย่อมนำไปสู่ทุกขติได้ เพิ่นว่า จิตเตสังกิริเถทุกขติปฏิกังขา เพิ่นเว้าไว้ชัดเจนอยู่เด้ แต่ว่าเฮามาเฮ็ดจั่งซี้ก็เพื่อนี่ล่ะ เพื่อสิเฮาสร้างกำลังบุญ กำลังศรัทธา กำลังใจ กำลังขันติ กำลังความภาคความเพียร คุณธรรม สร้างขึ้นไว้ในใจ สร้างไว้ในจิตใต้สำนึกไว้หลายๆ เพื่อสิเอาไปใช้ตอนที่เฮาเพิ่งผู้ใดบ่ได้ ตอนที่เฮา อ่า เฮาก็ บางเทื่อมันก็คือจั่งคิดหลายก็บ่แม่นเดะ เฮาก็ต้องทำความ เข้าใจหรือว่าทำความเคยชินกับสิ่งเหล่านี้ไว้ให้มันบ่อยๆ พุทธเจ้าเพิ่นบอกพระอานนท์เห็นบ่ ระลึกถึงความตายส่ำใดมันสิหลาย ส่ำใดมันสิ มื้อละร้อยเทื่อเพิ่นก็ยังถือว่าน้อย มื้อละพันเทื่อเพิ่นก็ยังถือว่าน้อย ให้ระลึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออกพู้นเด้เพิ่นบอก ลมหายใจเข้าออกมื้อหนึ่งจักมันจักเทื่อแล้วเราก็บ่ได้นับจักเทื่อ จั่งว่ามันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เฮ็ดให้เราถอน ถอนภาระ ถอนเรื่องอยากได้อยากมีอยากเป็น ถอนสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่เฮ็ดให้เราเกิดความทุกข์ความวุ่นวายใจ สังเกตเบิ่งไปหยังถ้าเราระลึกถึงความบ่เที่ยงความเจ็บความตายใจเรามันสิถอนเด้ใจเรามันสิเกิดสลดสังเวชเกิดสลดจิตสลดใจธรรมะสิชัดเด่นขึ้นมาในจิตในใจความ อ่า ความจริงหรือว่าความ สิ่งที่เราคิดกังวลหรือว่าคิดทุกข์ก็สิผ่อนคลายลงเด้ถ้าเราระลึกถึงสิ่งที่มันบ่เที่ยงคือความตาย สิ่งที่เราคุ้นคิดปัญหาเรื่องราวความทุกข์ความยากความลำบากสิ่งที่ได้ดังใจหรือบ่ได้ดังใจ มันสิลดถอยลงไปทันทีถ้าโตคำว่าความบ่เที่ยงคือความตายย่างก้าวเข้ามาหาเราเราระลึกถึงความตายอยู่จั่งซั้นมันสิเฮ็ดให้เราเกิดสลดสังเวชใจได้นะนี่เป็นธรรมะของพุทธเจ้าเพิ่นสอนไว้ซึ่งอาจารย์ก็ใช้อยู่เป็นประจำถ้าอาจารย์เกิดความท้อแท้ท้อถอยเกิดความเมื่อเมื่อยเกิดความเพลียเกิดความบ่สำบายจิตบ่สำบายใจถ้าระลึกถึงความตายนี่มันสิบ่อยากได้หยังมันสิถอนเข้าหาความสงบทันที มันสิถอนจิตถอนใจออกจากความวุ่นวายออกจากความอยากได้อยากมีอยากเป็นออกจากสิ่งทั้งหลายทั้งปวงคือมัน ใจมันสิสลดสังเวชใจมันสิเกิดสงบลงทันที อ่าเฮ็ดให้มันบ่อยๆนี่มันจั่งสิเป็นญาติโยมถ้านานๆเทื่อ หรือว่ามื้อหนึ่งก็บ่ระลึกเทื่อหนึ่งสองมื้อก็บ่ระลึกเทื่อหนึ่งแฮ่งลางคนแฮ่งเป็นอาทิตย์เป็นเดือนก็ยังบ่ระลึกเลยตัวนี้ก็บ่เป็นเด้เพราะว่า มันบ่ได้เฮ็ดบ่อยบ่ได้ระลึกถึงบ่อยๆ จั่งว่าเรามาเฮ็ดจั่งซี้มันก็เป็นกำลังอย่างหนึ่งกำลังบุญกำลังกุศลกำลัง อ่าคุณงามความดีกำลังความอดทนความภาคความเพียร อาจารย์ พาเฮ็ดจั่งซี้แบบว่าบ่ได้กำหนดหรือว่าญาติโยมมีความพร้อมมีความพอใจสิพากันตั้งใจมาอยู่ อ่ามาประพฤติปฏิบัติได้มากน้อยเพียงใดอาจารย์ก็บ่อยากไปกำหนดให้มันเป็นธรรมชาติให้มันเป็นความตั้งใจของโยมบางคนก็มาอยู่มื้อหนึ่งคืนหนึ่งบางคนก็มาอยู่สามมื้อ บางคนก็มาอยู่เจ็ดมื้อบางคนก็มาอยู่สิบมื้อสิบห้ามื้อ อาจารย์บ่ ก็อยากเปิด อ่าเขาเอิ้นว่าเปิดการปฏิบัติให้มันได้เป็น ให้โยมได้เพิ่งนะถ้าโยมเกิดความทุกข์เกิดความบ่สำบายใจก็พากันหันหน้าเข้ามาวัดมาเพิ่งโลดมาสวดมนต์ทำวัดมานั่งสมาธิมา บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลได้ทุกเมื่ออาจารย์บ่ว่า อาจารย์ถ้าเพิ่นปฏิบัติธรรมจั่งมาถ้าเพิ่นพาเฮ็ดจั่งมาบ่บ่ให้บ่อยากให้เกิดจั่งซั้น เพราะว่าวัดวาอารามนี่ประตูวัดหรือว่าสถานที่วัดเปิดก็ทุกท่านทุกคนให้ เข้ามาเพื่อ อ่าหนีความร้อนหนีความทุกข์บ่แม่นหนีดอก เขาเอิ้นว่าถ้าเป็นภาษาโลกเขาเอิ้นว่าหนีร้อนมาพึ่งเย็น เอาธรรมะเข้าซอยเอาความสงบเอาศีลเอาธรรมเข้าพินิจพิจารณา วัดวาอารามสร้างขึ้นหรือว่าครูบาอาจารย์บวชมาก็สร้างประโยชน์ในจุดนี้ก็หลายท่านหลายองค์ วัดวาอารามก็เป็นสถานที่ เป็นสถานที่รักษาใจ รักษาจิต รักษาใจ รักษาให้ญาติโยมได้เกิดความคลายทุกข์ ให้ญาติโยมได้เกิดความสุขขึ้นในจิตในใจ เกิดดวงสติดวงปัญญาขึ้น บ่มากก็น้อย ถ้าคนสนใจเข้ามาในจุดนี้นะ คือจั่งโรงพยาบาล เขาเปิดโรงพยาบาล เขารักษาโรคทางกาย รักษาคนเป็นไข้ คนเจ็บท้อง คนปวดหัว คนตัวร้อน คนเป็นโรคนั้นโรคนี้ต้องไปหาหมออยู่โรงพยาบาล มาหาพระบ่หาย <laughs> ไปต้องไปหาหมอ ถ้าเจ็บทางกาย แต่ว่าถ้าคนเป็นโรคทางใจ เกิดความทุกข์ เกิดปัญหา เกิดเรื่องนู่นเรื่องนี้ ต้องเข้าวัดเพื่อมารักษาจิตรักษาใจ ให้ได้รับธรรมะ ให้ได้รับความสงบ ให้ได้รับความสำบายจิตสำบายใจ อาจารย์วัดป่าอุบลวันหรือว่าสถานที่นี้เปิดรับญาติโยมทุกคนที่สนใจหรือว่าที่มีความทุกข์หรือว่ามีความสนใจศรัทธาในการประพฤติปฏิบัติเพื่อสิออกจากทุกข์ เฮ็ดก็หาบางเทื่อเฮาก็มีรูปแบบบ้าง บางเทื่อเฮาก็ผ่อนคลายบ้าง แต่ว่าการเป็นอยู่ที่ธรรมชาติที่สุดนั่นล่ะคือการปฏิบัติ การเดินการยืนการนั่งการนอนโดยมีสติ บางเทื่อเฮามาเฮ็ดเป็นข้อวัตรปฏิบัติเป็นเวลามันก็ยังเป็นการควบคุมอยู่ เป็นการบังคับเป็นการควบคุมจิตใจเฮามันก็ยังยึดมั่นถือมั่นในตรงนั้นอยู่ แต่ว่าถ้าเฮาใส่อากัปกิริยาอิริยาบถทุกอย่างที่เฮาเฮ็ดเป็นการปัดกวาดเช็ดถูล้างห้องน้ำห้องในจัดอาหงอาหารเฮ็ดหยังก็สร้างเจริญสติไปในอิริยาบถที่เฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน นั่นคือการปฏิบัติอันแท้จริง แม้กระทั่งญาติโยมกลับออกไปทั้งบ้านทั้งเรือนคือกัน การเดินการไปการใช้ชีวิตต้องมีสติควบคุมกายวาจา แม้กระทั่งจิตกระทั่งใจญาติโยมก็ต้องควบคุม เขาบ่ให้เขาเกิดอกุศลกรรมคือบาปเกิดขึ้นในใจ แต่ว่าเฮาสิไปบังคับบาปเกิดขึ้นในจิตในใจมันก็เป็นเรื่องยาก เพราะว่าตาเฮามันเห็นรูป หูเฮามันได้ยินเสียง ซึ่งกิเลสมันอยู่รอบร่างรอบข้างเฮา ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเฮาก็ใช้นี่ล่ะคำบริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆคุณธรรมทั้งหลายทั้งปวงนี่ล่ะ ขัดมันไว้ ขวางมันไว้ อย่าให้มันมีอำนาจเหนือจิตเหนือใจเฮา ให้มันลุกลามไปถึงการได้ด่าทอออกไป การได้การกระทำกันทางกาย อย่าให้มันได้ปานนั้น ให้มันเกิดขึ้นที่ใจ แล้วก็ตั้งอยู่ในใจ แล้วก็ดับลงในใจของเฮา โตบาปโตกรรมโตสิ่งที่เป็นแนวที่บ่ดีทั้งหลาย คนนั้นล่ะก็เอิ้นว่าคนปฏิบัติ เฮามาเฮ็ดจั่งซี้ก็ถือเฮามาฝึก มาฝึกนั่งสมาธิ มาฝึกสำรวมกายวาจาใจ มาฝึกสำรวมอากัปกิริยา มาฝึกหัดให้มันเกิดความ อดทน ให้มันเกิด คุณธรรม ให้มันเกิด อิหยังหลายสิ่งหลายอย่างขึ้น แต่ว่าสิ่งที่เราเอาไปใช้ได้จริงๆ คือตอนที่เราออกไปสู่สังคม ออกไปสู่สถานการณ์จริง ถ้าเปรียบเป็นทหาร หรือว่าถ้าเปรียบเป็นนักรบนี่เขาเอิ้นว่าตรงนั้นออกรบจริง ออกไปสู่สังคม ออกไปสู่การสู่งาน ออกไปสู่ครอบสู่ครัว ตรงนั้นเขาเอิ้นนักรบจริง แต่ว่ามาเฮ็ดจั่งซี้ มาฝึกอยู่นี่ มาเข้าค่ายฝึก คือจั่งทหารฝึกเห็นบ่ ฝึก ยิงปืนแหน่ ฝึกหมอบแหน่ ฝึกดึกระเบิดแหน่ ฝึกนั่นฝึกนี่แหน่ นี่เฮาก็มาฝึกคือกัน ฝึกเพื่อสะสมสติธรรม สมาธิธรรม ปัญญาธรรม อ่า เอาออกไปทางนอกเอาก็ไปใช้เห็นบ่มันไปทุกข์นำลูกทุกข์นำผัวทุกข์นำหลานทุกข์นำเรื่องจีปาถะทุกข์เอาธรรมะไปใช้ตรงนั้นล่ะให้มันได้หลายๆอย่าพยายามหนีหรือว่าอย่าพยายามไปฟุ้งซ่านกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในใจของเราบางคน เกิดความทุกข์เกิดความบ่ได้ดังใจขึ้นมาโอ๊ยกูสิหนีไปวัดก่อนนะตัวนั้นเราแสดงว่าเราบ่ อ่าเฮามีจิตใจที่อยากดิ้นหนีเฮาบ่อยู่กับปัจจุบันถ้ามันเกิดหยังเกิดกับเฮาในปัจจุบันปั๊บเฮาตั้งสติขึ้นเลยนั่นคือความจริง นั่นคือสิ่งที่เฮายึดคำเว้านี้บุคคลนี้วัตถุสิ่งของเหล่านี้เป็นสิ่งที่เฮายึดเป็นสิ่งที่เฮาหวง เป็นสิ่งที่เฮายังต้องศึกษาทำความเข้าใจแล้วก็ทำใจให้เป็นธรรมดากับสิ่งเหล่านั้นที่มันเกิดขึ้นกับเฮาตัวนี้จังเขาเอิ้นว่าจังเผชิญหน้ากับธรรมจังมีคุณธรรมสู้กับชีวิตหรือว่าใช้กับชีวิตได้แต่ว่าถ้าเฮาอยากหนีให้มันหนีจากสิ่งเหล่านั้นเกิดความทุกข์แล้วอยากหนีไปวัดเกิดความทุกข์แล้วอยากหนีไปบวชเกิดนั่นเกิดนี่อยากหนีไปอยากให้มันตายไปหนีจากกับพวกนี้ตัวนั้นแสดงว่าเฮา มีอารมณ์ไปทางกิเลสอารมณ์ไปทางความบ่พอใจอารมณ์ไปทางโกรธอารมณ์ไปทางหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นกับจิตกับใจเฮาแสดงว่าตัวนั้นเฮายังหลงเฮายังมีความหลงเป็น เป็นโตขาดสตินะแต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นบ่ได้ดังใจเฮาเกิดความบ่พอใจเกิดขึ้นปั๊บตั้งสติขึ้นนั่นคือความจริงนั่นคือของแท้เฮาต้องนำสติธรรมมาใส่ในตอนนั้นให้มันได้ในจุดนั้นให้มันได้ให้ใจเฮาคลายทุกข์ออกให้ใจเฮาเกิดความ เป็นปกติได้เร็วที่สุดนั่นล่ะคือของจริงที่เฮาต้องควร นำไปพินิจพิจารณาแล้วก็นำไปใช้นำไปประพฤติปฏิบัติ ในที่สุดแล้วตัวนั้นมันก็มันก็สิได้ประโยชน์กับโยมอะนะเพราะว่าเฮาโดนๆเฮาจั่งได้มาวัดบัดเฮาใช้ชีวิตอยู่ครอบครัวอยู่ทางนอกมันผัดหลายกว่ามาเฮ็ดจั่งซี้นะสิ่งที่เฮาสิได้ประโยชน์มากที่สุดคือนำเอา อ่าคุณธรรมนำเอาธรรมะไปใช้ ในชีวิตประจำวันของเฮาให้มันแนบจิตแนบใจแนบกายแนบวาจาของเฮาตลอดตลอดนั่นล่ะตัวนั้นล่ะสำคัญ จะว่าก็มื้อผู้สิเมือก็ ตั้งจิตตั้งใจอยู่บ้านก็อย่าถิ่มอย่าปาอนุโมทนาสาธุนำการเข้ามาวัดมาวานี่ก็เป็นการ อ่าเขาเอิ้นว่าเป็นการทำอ่า ออกมาได้จริงก็ว่าได้ออกมาได้จริงในที่นี้คือบางเทื่อออกมาวัดมันก็มาอยู่ในสถานที่ที่บ่แม่นของเฮานะ บางเทื่อเฮาก็บ่ได้นั่งบ่ได้นอนอยู่สิ่งที่เป็นของเฮามันก็เลยกลายเป็นออก จริงออกเทิงกายออกเทิงจิตออกเทิงใจมันยังบ่ออกดอกใจมันยังพะวงอยู่แต่ว่ากายมันออกมาแล้วนะ จะว่าก็ตั้งจิตตั้งใจเอาผู้อยู่ต่อก็ตั้งจิตตั้งใจเอาตั้ง มีความปรารถนาอธิษฐานไว้แต่ละท่านแต่ละคนแล้วล่ะก็เฮ็ดให้มันสมความปรารถนาสมความตั้งจิตตั้งใจออกไปมันก็จั่งสิมีกำลังบุญกำลังใจโดยที่บ่ได้พะวงโดยที่บ่ได้ค้างคาในจิตในใจ อาจารย์ก็ขออนุโมทนาสาธุนำญาติโยมผู้สิกลับบ้านมื้อนี้ก็อนุโมทนาสาธุผู้สิอยู่ก็ตั้งใจประพฤติปฏิบัติต่อไปหรือว่าโยมพ่อโยมแม่ผู้ที่มาให้ทานมาให้ข้าวปลาอาหารหวานข้าวก็ขออนุโมทนาสาธุในทุกบุญทุกกุศลที่ทุกท่านทุกคนได้กระทำบำเพ็ญในมื้อนี้เนาะ อ้าวต่อไปอาจารย์ก็สิให้พรแล้วบัดนี้เนาะอากันตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันโต สาภโรโควินาศตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังอุทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันเต อายุวันโนสุขังภารังอายุโทภรโททิโร วันนาโทปฏิภาณโทโสขัสสะทาตาเมทาเวโสขังโสอธิคัจติอายุงทัตตวาพรังวันนังโสขันจะปฏิภาณโท ทีคายุยาสวาโหติยาทายาโทปปาจติเตภวตุสัพพมังครังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุทธิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังครังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสุทธิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังครังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนัสทธาสุทธิ ภาวันตุเต เอาพระกัน ผู้ไหวพระเขาสังผู้แผ่เมตตาเด้อพระกันแผ่เมตตาบอกไม่ใหญ่